เช้าวันอาทิตย์ฝนก็สิตกเนาะพอดีครับพวกที่ซื้อต้นไม้ของแม่จุฬาเด้อบืดต้นไม้ ครับแม่จุฬาพอใหญ่ ร้อยเอกพ่นเพิ่นนี่ครับ ต้นไม้มีเวิร์ดครับวันอาทิตย์มีทุกวันอาทิตย์ครับตลาดบ้านขามเปียเด้อมาเบิ่งเอามาเบิ่งเอาไปปลูก ฝนกำลังจะตกแล้ว มาเบิ่งเอามาเบิ่งเบาครับไล่สดให้ เขาเจ้ามาซื้อของ มาเบิ่งเอามาเบิ่งเอา ต้นไม้บ่เอิด นี่กำลังต่อรองกันอยู่
เอาสวยๆนะ
พอมีต้นไม้ถัดมากก็มีไก่ย่างอีก ของแม่หมวยนี่ของแม่หมวยครับตลาดวันอาทิตย์ประจำครับ มีทั้งต้นไม้ของพ่อพ่นของแม่จุฬานี่ครับ มาซื้อเอามาซื้อเอาฝนกำลังสิตกก็ได้นี่ มาซื้อเอามาซื้อเอา ตลาดนัดบ้านขามเปียครับ